อาจารย์วันนี้เราก็จะมาย้อมสีผมกันนะครับ ก็คืออาจอาจจะเห็นว่า เอ้ย เราไม่ใช่ย้อมสีเขาเรียกกัดสีผม เออใช่ ก็จะเห็นว่าเรากัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันครึ่งหัวไง โอเค มันแค่ครึ่งหัว ก็จะมากัดกันกัดผมเพิ่มอีก ก็คือเราอยากได้มันอ่อนกว่านี้ นี่มันเป็นแบบออกส้มเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลมันก็สวยนะ แต่เราก็แบบกัดอีกไปเลย ซึ่งเราก็สั่งมานะคะ เราสั่งมา เป็น nigao ใช่ไหมวะ นี่นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์แสบหัวไหมดูค่ะ มีอุปกรณ์แล้วนะคะ เฮ้ยถุงมืออยู่ไหน เรามีถุงมือใส่ถุงมือด้วยนะทุกคน มันย้อมยังไงล่ะ เราต้องอ่าน
ขั้นตอนนี้เป็นการอ่านส่วนผสมนะครับ แล้วก็เริ่มผสมตามฉลากข้างฝาได้เลย แนะนำให้อ่านดีๆนะครับ ซึ่งเราก็อ่านนานพอสมควรกว่าจะได้ย้อมนะครับ ก็ผสมเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากัน แล้วก็ลองย้อมได้เลย
แล้วเราก็ทำผมเปียกมานิดนึงเนาะ ใส่ถุงมือด้วย ลงเลย Let's go
ขั้นตอนการลงของเราก็คือทาลงไปให้ทั่วเลยนะครับ เพราะว่าผมเราค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะบางมาก ก็เลยไม่ต้องแบ่งช่อแบ่งอะไรก็คือเทลงไปจนทั่วหัวเลย แล้วก็หวีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมั่นใจว่า ยากัดสีผมของเราเนี่ยมันทั่วหัวของเราจริงๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบห้า นาทีตามข้างกล่องบอกนะครับ
อันยอง อันนี้กัดไปได้ หลายนาทีแล้วนะครับ เหลือแบบว่าสิบเอ็ดนาทีก็น่าจะกลับไปประมาณ กี่นาทีวะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ป่ะ เออ ยี่สิบสี่นาทีแล้ว นี่นะครับ ก็คือแบบว่าสีกัดค่อนข้างเร็วเลยนะครับ เร็วมาก เร็วกว่าตัวที่เราเคยกัดด้วย อันนั้นก็คือใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะออกส้ม อันนี้ก็คือแบบว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะแสบหัวพอสมควรเลยนะครับ นี่นี่ก็ทำนี่ทำไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ตัวนี้ แล้วดูสิ
ไฮไลท์ด้วยความผิดพลาด
แบบมั่วๆแบบเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับ ของเราก็ทั้งหัวก็ไม่ต้องกลัวเลอะ
ก็จะส้มนะครับ แต่ตรงที่มันส้มมันก็จะ มันก็จะอ่อนๆลง
ผมจะร่วงไหมเนี่ย ผมจะร่วงก่อนไหม แล้วก็ไปรอดูตอนเสร็จแล้วแล้วก็สระผมแล้วนะครับ ว่ากัดรอบแรกจะเป็นยังไง แต่แดน อันนี้ก็คือว่าเสร็จก็คือลืมถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไง ก็คือเลยมาแล้วประมาณสองวันนะครับจะว่า โคนผมดำขึ้นแล้ว โคนผมดำขึ้นแล้วนะครับ ก็คือแบบว่า ลืมไปเลย ลืมไปเลย จริงๆเฮ้ยทำไมหน้าใสจังเลยอะดูดิ จริงๆว่ามันจริงๆมันก็คือสิวเยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่ <laughs> นี่ก็คืออยากไป ย้อมแบบ ข้างหน้าเออมันก็จะข้างหน้ามันจะออกทองแบบ มันจะค่อนข้างขาวนะครับ ข้างหน้าเพราะว่าเรากัดแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าข้างหลังก็คือ เป็นสีส้มอย่างนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ กับกัดผมของตัวเอง เป็นให้เป็นสีนี้ สวยนะ ชอบด้วย ถึงแม้ว่าเราจะได้ ถึงแม้ว่าเราจะอยากให้มันขาวกว่านี้ก็เถอะ ไม่เป็นไร บ๊ายบายค่ะ